จากกรณีดังกล่าวนะครับทำให้ <coughs> ตอนนี้เราคงเห็น หนูกำลังติดจั่น วิ่งทุกวิถีทาง เพื่อเอาตัวรอด แต่รอบนี้นะครับผมว่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการบีบเสี่ยหนูนะฮะบีบเสี่ยหนูบีบหนักเลยนะครับเพื่อ มีวัตถุประสงค์สำคัญหลังจากที่มีการพบกัน ระหว่างทักษิณ นะฮะแล้วก็อนุทินชาญวีรกุล ไปเจอกันกับสารัฐเจ้าพ่อพลังงานผู้บริหารของปตท.ด้วย
เหลือสี่สิบปีไปได้ เออ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง มีความสุขในปีใหม่นี้ ทำร่างกายให้แข็งแรงเพราะปีหน้าเราทำงานหนักด้วยกันพี่น้องแก้ปัญหาตัว โดยที่รัฐบาลสนับสนุนเราทำงานหนักไปรัฐบาลทำงานหนักปีหน้าเป็นปีที่เห็นแสงสว่างหมด ที่บอกว่าโอ้บ้านเมืองมันอยู่เป็นอย่างนั้นนี้มันจะเห็นแสงสว่างปีหน้าเป็นปีแสงสว่างของคนไทย ปีหกเก้าเป็นปีที่คนไทยเริ่มมีความรู้สึกว่า ประเทศกลับมาเหมือนเดิมแล้วมีสตางค์หาตังค์ง่ายขึ้นแล้ว และปีเจ็ดสิบจะเริ่มมีเงินออมแล้วนะครับ ก็มันจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าตราบใดที่ พี่น้องยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทย และสนับสนุนผมในฐานะตำแหน่งสทรนะครับ แต่วันนี้นะพี่น้อง ผมได้สามร้อยบาทนะ กราบอาศัยเนี่ย ผมรับจ้างนะเนี่ย เพราะมันเงินเดือนเจ็ดร้อยอ่ะเงินเดือนค่าอายุคนเข้าอ่ะ ได้เจ็ดร้อยมาตอนนี้มาหาลำไพ่วันละสามร้อยสองวันได้หกร้อยแล้ว เอาละเผื่อรวยเที่ยวนี้ละ
วันนี้สี่เวทีครับสี่เวทีสามร้อยครับ
ฮะ สี่เวทีสามร้อยวันนี้ มันใจงานคุ้มอ่ะ อันนี้ถือว่ายิ่งกว่าใจแรงงานเด็กเนี่ย ใจแรงงานคนเฒ่า สี่เวทีให้สามร้อยไปได้ ครับพี่น้องครับขอขอบคุณพี่น้องครั้งหนึ่งที่มาให้กำลังใจ แล้วจะขอบคุณจัดหนัก ทำเทคะแนนคือ นายกจ้องกองเป็นนายกอบจเพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือคือผมในการแก้ปัญหาพี่น้องแห่งรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับมีความสุขปีหน้าเนอะ มีความสุขนักๆครับปีใหม่นี้มีความสุขนักๆครับขอบคุณครับ
ซึ่งแน่นอนฮะรวมไทยสร้างชาติก็กำลังเป็นอุปสรรคอย่างหนักที่นำโดยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นะครับเพราะว่าไปขวางเจ้าพ่อพลังงานจริงๆแล้วเขาก็อยู่เบื้องหลัง พรรครวมไทยสร้างชาติ ของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ต้น นะครับแล้วก็เป็นนายทุนสำคัญที่ให้การสนับสนุนสสทั้งหลายในพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ตอนหลังๆเนี่ยก็มีปัญหากันภายใน เรื่องของงบประมาณเรื่องผ่านโครงการต่างๆนะครับตอนนี้ไฟฟ้าต่างๆก็ตก เป็นของใครฮะเป็นของนายทุนหมดแล้ว นะฮะโดยส่วนใหญ่นะ ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับก็คือว่าตอนนี้ จู่ๆเรื่องเขากระโดงก็โผล่ขึ้นมานะครับเรื่องเขากระโดงเป็นประเด็นสำคัญนะโดยเฉพาะการรถไฟได้มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการหลังจากที่ทักษิณ ได้เจอกับอนุทินชาญวีรกุลนะครับเขากระโดงนะการรถไฟยืนยันว่า เขากระโดงเป็นของการรถไฟและจำเป็นจะต้องเอาที่ดินของการรถไฟทั้งหมด คืนนะฮะ มาให้กับแผ่นดิน ที่ผ่านมานะครับ อธิบดีกรมที่ดินไม่ยอมคืน อธิบดีกรมที่ดินก็อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคืออนุทินชาญวีรกุลทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง ผู้ว่าทักษิณอย่างที่ผมเรียนไปคลิปที่แล้วนะ เขาต้องการที่จะเร่งให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และนิรโทษกรรม นะครับซึ่งอุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้คือ กลุ่มสวสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ฝั่งของพรรคภูมิใจไทย นะครับที่ไม่สนับสนุน ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็พยายามขวางทุกวิถีทาง ไอ้หนึ่งชั้นสองชั้น ทำให้ทักษิณก็ต้องเร่งนะครับเพราะกลัวอะไรทราบไหมฮะ กลัวจะมีผู้ไปร้องซึ่งมีรายงานว่าจะมีผู้ไปร้องที่ ศาลอาญา นะครับซึ่งมีรายงานว่าชาญชัยจะไปร้องที่ศาลอาญาไปฟ้องที่ศาลอาญา ขอให้มีการ ตรวจสอบ ว่าการที่ทักษิณได้รับการพักโทษ การที่ทักษิณออกจาก เรือนจำ ไปอยู่ชั้นสิบสี่นั้นได้รับการอนุญาตจากศาลหรือไม่ เนี่ยซึ่งแน่นอนฮะก็เป็นที่ทราบกันอย่างเป็นอย่างดีว่าผิดทั้งกฎหมาย ผิดทั้งระเบียบซึ่งตอนนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับเอาผิด กับเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ นะฮะกับโรงพยาบาลตำรวจที่สนับสนุนช่วยทักษิณนะฮะซึ่งยังคงค้างนะอีกสองรายก็คือตัวทักษิณและทวียังไม่ได้มีการ ตั้งกรรมการสอบสวนในประเด็นนี้และยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดซึ่งตอนนี้ก็ซัดกันไปซัดกันมา ถ้า มีการออกหมายจับขึ้นมานะครับแล้วก็มีหมายขังขึ้นมา <coughs> สิ่งที่ตามมาคืออะไร ทักษิณต้องกลับเข้าคุกนะฮะ ทำให้เขาต้องเร่งทุกวิถีทาง หนึ่งเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปยกเลิกว่าลูกเขาเนี่ยคุณสมบัติก็พลาดนะจะไปแก้เรื่องคุณสมบัติเรื่องของจริยธรรมเป็นสำคัญ นะคุณสมบัติคณะรัฐมนตรีเป็นสำคัญ นะฮะแล้วก็หวังว่าตัวเองจะรอดจากประเด็นต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการนิรโทษกรรม ยาว ไปถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะครับอุปสรรคที่สำคัญอยู่ที่อนุทินชาญวีรกุลเรื่องของเขากระโดงก็คือจะยึดคืน นะโดยอ้างเหตุการตั้งกรรมการสอบสวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะที่มีการตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อที่จะเอาผิดศักดิ์สยามชิดชอบน้องของเนวินชิดชอบนะครับตอนนี้ก็เลยหนีบกันไปหนีบกันมา เสี่ยหนูต้องตัดสินใจละ ที่ผ่านมาก็ได้รับพระราชทานรางวัล จากกระทรวงสาธารณสุขนะว่าเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหา เรื่องสาธารณสุข ดีเด่น นะครับอนุทินต้องตัดสินใจเป็นอย่างแรงนี่แหละตอนนี้นะครับทักษิณก็บีบเสี่ยหนู ทุกอย่างกำลังบีบเสี่ยหนูเขากระโดงก็บีบเสี่ยหนูยังมีอีกคดีหนึ่งฮะค้างอยู่ที่ ดี เอส ไอ นะซึ่งเสด็จพี่ ได้ไป แจ้งข้อกล่าวหานะครับ กับ อนุทินนะที่ ดี เอส ไอ ซึ่งยังไม่มีการ <coughs> ดำเนินการ ชี้มูลความผิดในประเด็นนี้มีการไปร้องไว้เฉย จากกรณีดังกล่าว นะครับทำให้ <coughs> ตอนนี้เราคงเห็น หนูกำลังติดจัน วิ่งทุกวิถีทาง เพื่อเอาตัวรอด แต่รอบนี้นะครับผมว่ารอดยากเลยทีเดียวอนุทินก็ต้องตัดสินใจฮะ จะยืนข้างซ้ายจะยืนข้างขวา หรือจะยืนข้างผู้ชนะ แต่ผลที่ออกมานะฮะ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้หนูกำลังติดจันเพราะ เหล่าบรรดาเสือทั้งหลายกำลังล้อม กวางน้อยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชาเหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ